สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปที่เดอะไนน์ติวานนท์นะคะ พอดีเขามีงานของไดโนเสาร์คิงดอมพัทยานะ มาจัดเป็นบูธนะคะ มีให้อุ้มไดโนเสาร์ มีให้ขี่ไดโนเสาร์ แล้วก็แบบมีให้แบบถ่ายรูปแล้วก็จัดเป็นลานสวนมีแสงสีเสียงนะ แต่ว่ากิจกรรมนี้หมดไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 10 เมษายนเนาะ แต่เขาจะมีจัดเรื่อยๆ ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ทั่วไปนะคะ ซึ่งเรามองว่าเขาจัดได้ดีทีเดียวนะ จนเราอยากจะไปดูที่พัทยาเลยนะคะ เพราะว่าที่พัทยามีเครื่องเล่นมีอะไรเยอะแยะมากมายเป็นสวนไดโนเสาร์เลยทุกคน ก็เดี๋ยวมาลองดูที่งานกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ
อันเนี้ยขี่นะลูก จะเอาตัวเล็กก็ได้เอาตัว
อันนี้ไปแลกมาอันนี้ขี่ไดโนเสาร์
แล้วก็ มีคนเขาแลกของมาอุ้มไดโนเสาร์
เหรอ
ตอนนี้เอาเราเลยให้มา
เหรออุ้มไดโนเสาร์
เป็นแบบไหน
อ๋อนี่ไงอุ้มอย่างนี้ไง
อุ้มอย่างเงี้ยพอไปเดี๋ยวค่อยไป
อุ้มอย่างเงี้ย เนี่ยพี่เขารออยู่
เลยลูกนะ
เรายังไม่ได้เข้าไปดูรถตรงนั้นเลยนะ อาจจะ
อ๋อนี่ที่บอกเอามือเข้าไปนะจะเจอครีมเอามือเข้าไป ถอดเสื้อก่อนไหม
อ่ะถอดเสื้อก่อนมามามา
เอาไม่ต้องเป็นไรเอาเสื้อเป็นลายไดโนเสาร์ นี่ไงลูกพอเราเจอเหมือนกันเหมือนที่จับเนี่ยเหมือนปืนฉีดน้ำเขาก็คอยจับ
เออ เออ แล้วไหนอ้าปากดิ แงบแงบ <laughs> เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แค่นั้นแหละ <laughs> เนี่ย โยกเหมือนถนัดกว่าไหมลูก
มานี่มานี่มามามา อ่ะ
เจอย่างเจอที่หนีบยัง
ลงเข้าไปลึก
เจอย่างลูก
ๆล้วงเข้าไปลึกๆเด็ก
นี่ต้องล้วงหน่อยลูก
นี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วอ่ะ
เจอแล้วล่ะเป็นก้านๆอ่ะลองบีบ
บีบบีบบีบดิ บีบดิ
ก้านๆเหมือนกรรไกรไอ้เหมือนปืนฉีดน้ำอ่ะ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ลองบีบดู
เอาบีบดิให้น้องอ้าปากบีบดิให้น้องอ้าปาก
เอ อ
<laughs>
เขาจับไปด้วยเหมือนอุ้มอ่ะเหมือนอุ้มอ่ะ อย่าทำตกพื้น ขยับเยอะๆ อ๋อ
จะบอกว่าเขาเป็นยางนิ่มๆเนี่ยดูดิ มีความแบบเนี่ยนิ่มๆอ่ะยืดหยุ่นอ่ะเหมือนของจริง เนี่ยดูดินิ่มไปหมดเลยอ่ะ แห่ แห่ <laughs> นิ่มน่ารักดี ไม่รู้ว่าต้องแลกเท่าไหร่ถึงจะได้แบบเนี้ยแบบกอดอ่ะ
ก็300ไง
300เหรอหรอ
ได้หนึ่งอย่าง
เนี่
เรียกเอา
ยเขาเป็นยางนิ่มๆด้วย ฟันเฟิร์นเขาเหมือนของจริงเลย เฮ้ยน่ารัก อุ้มได้5 นาที เอาตัวนี้ไปเลี้ยงแทนคีดีไหม ไม่พูดไม่จาด้วยเนี่ยดีดี
เอ๊ะ เอ๊ะ
อยากจะให้ขึ้นตัวนี้นี่ตัวนี้คิดไม่ยอมขึ้นหรือตัวนู้นก็ได้ไม่ยอมขึ้น
พ่อเรา
<laughs> เอาตัวเล็กสุด <laughs> บอกแล้วให้ขึ้นตัวใหญ่ตัวนี้ไม่สูงกว่ากันเท่าไหร่เลยคิด เนี่ย เขาโยกแค่นี้เองเห็นไหมไม่น่ากลัวใช่ป่ะ
ยิ้มหน่อย
เออ
ยิ้มหน่อย
<laughs>
โยบรรยายหน่อย หรือว่าพูดไปแล้ว
อยากให้ขี่ตัวนี้
วันนี้มีเพื่อนเขาขี่
ตัวนี้น่ารัก
ก็สวยดีเลย โอ้
ใช่จริงถ้ามีเพื่อนคีก็ขึ้นคีบอกคีไม่มีเพื่อนไม่กล้าขึ้น
เฮ้ยฮัทเจเป็น
นี่ตัวนี้ตาสวยมากเลย เนี่ยดูดิ เขาทำ detail ดีนะ สวย
ที่พัทยา
เนี่ยแล้วก็แบบนิ่มๆด้วยไม่ได้แบบแข็ง
วันนั้นเรา
มินิซู
เข้า เราไม่ได้ เฮ้ยนานนะเนี่ย
เออมันเด็กโตแล้วมันต้องมาอันนี้แล้วเนี่ย อันนี้ก็น่ารัก เนี่ยอันนี้ก็น่ารักเนี่ยนิ่ม ไม่เห็นแรงเลย
นี่ชูมืออย่างนี้ไปเลยไม่ต้องจับ
เนี่ยตัวนี้ก็น่ารัก โดนหางสะบัดนะ หางสะบัดใส่หน้า ไดโนซอร์คิงดอมอันนี้เขาอยู่ที่พัทยานะคะวันนี้มาจัดที่โรบินสันศรีสมานเอ้ยไม่ใช่ มาจัดที่เดอะไนน์ติวานนท์28 มีนาถึง 10 เมษายนนะคะ ผ่านมาพอดีก็เลยแวะมาดู เด็กชอบ มีลานข้างหน้าอีกนะ ส่วนข้างนอกเขาก็จะจัดเป็นโซนสวนแบบนี้นะคะ แต่ถ้าตอนกลางคืนนะเขาก็จะเปิดไฟนะ มีแสงสีเสียงเนาะ แต่ว่าเราอยู่ไม่ถึงเพราะตอนนี้ดูดิ ฝนมาแล้วค่ะ ตอนแรกว่าจะกลับมาอีกทีตอนเย็นนะ มาถ่ายให้ดูแต่ว่าไม่น่ามาได้แล้วล่ะ เพราะว่าฝนน่าจะตก โอ้เขาก็ยกมาจากพัทยาเลยนะ ก็น่าสนใจดี ใครมีเด็กๆก็พามาได้นะคะ ถึง 10 เมษายนนี้นะ เดอะไนน์ติวานนท์นะ มาช่วงกลางวันก็จะไม่ค่อยมีคน
คาร่าถ่ายแม่ดู
เออ น่ารักดี
คาปิบาร่า
เออ เหมือนจริง เอ้ย น่ารักอ่ะ เหมือนครับ อ๋อ เหมือน เอ้ย เหมือนเต่ามากกว่า เขาก็เคลื่อนที่ได้แบบ มันดูธรรมชาติดีเนาะ
1.5 เมตรคืออะไรเคลื่อนที่ได้1 ชั่วโมงก็คือ
แสดงว่าช้ามาก1 ชั่วโมงอ่ะ
ตรงนั้นน่าตกแล้วมั้ง
ได้แค่
ไปเถอะ
1 เมตรก็คือตรงนู้นไปถึงตรงนู้นต้อง1 ชั่วโมงอ่ะ
รีบ ฝนตก
ชั่วโมง
ถ้าไปที่พัทยาน่าจะใหญ่เนาะ ไม่รู้อยู่ตรงช่วงไหน แต่มันมีโปรโรงแรมนะ บวกค่าเข้าไดโนเสาร์คิงดอมเนี่ย ของลวินทาหรือเปล่าไม่แน่ใจ